นุกกับปายนะครับ ซึ่งน้องสองคนนี้ไม่น่าจะเคยฟังแน่นอนนะครับ ก็จะมีพี่บอลนะครับ มือเปียโนนะครับ ที่เรียบเรียงขึ้นมากับผมนะครับ แล้วก็ขับร้องด้วยน้องนาขวัญนะครับ หรือน้องนาขวัญ The Voice Kids นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ว้า
พี่บอลเนี่ย
นาขวัญ The Voice Kids
จริงๆแล้วนะครับ เขาเป็นคนเล่นเปียโนเพลงฉันทพานั่นเองนะครับ คือคนนี้นะครับ และอีกหลาย ๆ เพลงที่ผมเรียบเรียงขึ้นมา แล้วก็ให้พี่บอลเขาช่วยเกาลายเปียโนอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับ
เป็นโนคัน
มือสั่นเลย ตื่นเต้นมาก
โอ้ยกำลังจะเล่นมุกกำลังจะถามว่าหนาวเหรอพี่
โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เสื้อที่พวกเราใส่กันนะครับ ชื่อเพลงนี้นะครับ เพราะเธอคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ มอบให้น้องนุกกับปายนะครับ เพลงนี้แต่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนุกและน้องปายนะครับ และทีมงานบ้านสิงห์ทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูครับ
รอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะของฉัน แววตาที่สื่อถึงกันในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ทั้งที่เราไม่เคยไกลกัน แต่แค่มองไกลๆเท่านั้น ฉันก็ชื่นใจ เหนื่อยและท้อขอให้รู้ว่ามีฉันอยู่เป็นกำลังใจ ต้องขอบคุณบนฟ้า ที่ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่ไม่รู้จัก ทั้งที่ไม่เคยเจอ แต่ทำไมรักเธอมากจัง เธอทำให้ฉันมีความสุขใจ มันคือความจริงที่อยู่ข้างใน จากนี้และตลอดไป จะไม่ให้เธอเดียวดายนะเธอ
ช่วยกันครับ
เหนื่อยและท้อ ขอให้รู้ว่ามีฉันอยู่ อยู่เป็นกำลังใจ
ช่วยกันครับ
ต้องขอบคุณบนฟ้า ที่ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่ไม่รู้จัก ทั้งที่ไม่เคยเจอ แต่ทำไมรักเธอมากจัง เธอทำให้ฉันมีความสุขใจเธอคือความจริงที่อยู่ข้างใน จากนี้และตลอดไป จะไม่ให้เธอเดียวดายนะ เธอ ทั้งที่ไม่รู้จัก ไม่เคยเจอ แต่ทำไมรักเธอมากจัง ทำให้ฉันมีความสุขใจ มันคือความจริงที่อยู่ข้างใน จากนี้และตลอดไป จะไม่ให้เธอเดียวดายนะ เธอ
ขอบคุณมากครับ อยากฝากเพลงนี้นะครับ ฝากติดตามเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากส่งรักข้ามขอบฟ้านะครับ meeting ทีมรักนะครับ Thailand in Korea นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยในเร็วๆนี้นะครับ ว่าแต่ ถ้าพวกเราทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็